ฟ้าบันดาลทรัพย์ งวดวันที่ 1 ตุลาคม ให้เลขเด่น 7 2 เลขชุด 2 ตัว 78 79 07 47 25 26 32 12 ล็อกสำเร็จ งวดวันที่ 1 ตุลาคม ให้เลขเด่น 5 6 เลขชุด 2 ตัว 51 56 57 58 61 64 67 68 รวยสักที งวดวันที่ 1 ตุลาคม ให้เลขเด่น 4 7 เลขชุด 2 ตัว 43 45 46 48 74 75 76 78 ชุด 3 ตัว 475 843 748 578 ในงวดวันที่ 16 กันยายน เลขเด่น 6 เข้าหลักหน่วยล่าง